แล้วทีเนี้ยเวลาเราเล่นหุ้นเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยหลังจาก4ไตรมาสแล้วหุ้นมันจะกลับมาเติบโตเนาะมันก็เป็นหลายๆสิ่งหลายอย่างที่คนแบบเฮ้ยอยากจะรู้ใช่ไหม นะครับ ก็ผมว่าการที่หุ้นมันจะกลับมาเติบโตบางทีมันจะมีการ hint ของผู้บริหารหรือการตั้งเป้าการเติบโตต่างๆเช่นต่อให้เขาติดลบอย่างเงี้ยแต่ถ้าระยะยาวเขาบอกเฮ้ยตอนนี้เซลล์มันติดลบ10นะแต่ผมว่าระยะยาวผมจะให้มันโต30ให้ได้ เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะบอกได้แล้วว่าหุ้นตัวนี้มันจะลงไม่นานหรอกเพราะว่าผู้บริหารถ้าเขาไม่ได้โกหกเราถ้าเขาไม่ได้มั่วเขาเป็นผู้บริหารที่มีความสามารถแล้วบริษัทก็มีคุณภาพ เดี๋ยวมันก็จะกลับมาโตได้นะครับก็คือ1การ hint ของผู้บริหารการตั้งเป้าต่างๆนะอย่างตอน NVIDIA เนี่ย แล้วเจนเซ่นหวงเขาก็ออกมา hint ว่าแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยว Data Center จะโตนะแต่เขาไม่ได้บอกไงว่ามันจะโตเป็นร้อย นะครับถ้าดูในอดีตเนี่ยมันโต20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ตอนที่มันหดตัวนะครับไม่ได้บอกว่ามันจะโตเป็นร้อย นะโอเคแล้วก็การติดตาม metric ต่างๆนะครับการส่งออกค่าระวางเรือ Google Trend Leading Indicator อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะติดตามได้เพื่อไปดูว่าแบบเฮ้ยมันจะกลับมาไหมนะไอการเติบโตครั้งเนี้ยนะครับ อันที่3 Mega Trend เรื่อง Beauty เนี่ยโอ้โหการ spending เรื่องการไปคลินิกตัดต่อผ่าตัดอะไรเนี่ยมันอาจจะมีการเติบโตสูง AI เป็นตลาดที่เติบโตสูงอย่างเงี้ยเพราะนั้นหุ้นที่อยู่เนี่ยถ้าคุณไม่ได้ทำธุรกิจที่มัน แบบโง่เกินไป ผู้บริหารมีความสามารถเนี่ยคุณควรจะอย่างน้อยเนี่ยโตตามเทรนด์ของตลาด ของอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมโต10คุณควรจะต้องโตได้อย่างน้อย10ไหมก็ลองนึกภาพดูสมมติอุตสาหกรรมโต10แล้ววันนี้หุ้นของเรามันโตติดลบ10อ่ะ นะครับมันก็มีโอกาสที่จะกลับไปเติบโต10หรือมากกว่านั้นไง เนาะ อันนี้เป็นอันที่3นะที่ผมใช้ดูบ่อยๆครั้งที่4นะครับ Key Activity ต่างๆที่บริษัทกำลังจะทำเช่นเขามีการลงทุนลงทุน Metaverse Meta นี่ไปซื้อแบบชิป GPU มาเพียบเลยหรือการสร้างตึกโรงพยาบาลใหม่เงี้ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าสร้างตึกโรงพยาบาลใหม่เนี่ยพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยกว่าจะ ramp ได้เนี่ยก็เป็นปีเนาะแล้วก็ break even ประมาณปีหนึ่ง นะครับเนี่ยเราก็จะพอรู้แล้วว่าจังหวะในการเติบโตของเขาจะกลับมาโตเมื่อไหร่ ก็คือตอนโรงพยาบาลเสร็จแล้วก็ผ่านจากโรงพยาบาลเสร็จประมาณสัก 6-7 เดือนอย่างเงี้ยก็สามารถกลับมาโตได้ นะครับ ก็ดูจาก character ผู้บริหารด้วยที่มีความ hyperactive คือเขามีการตั้งเป้าเขามีการแบบทำตามเป้าอย่าง relentlessly มาก คือไม่ใช่บอกว่าอ๋อช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับเดี๋ยวเราคงชะลอการลงทุนก่อนเนาะ ผมบอกเลยนะหุ้นที่ outperform หลายๆตัวนะหุ้นเก่งๆที่ไป 1x 10x นะต่อให้เศรษฐกิจไม่ดีเขายังลงทุนต่อ ลงทุนต่อต่อเนื่องตามแผน แล้วเขาไปปรับอย่างอื่นเอาให้แบบว่าไปลดต้นทุนอย่างอื่นแต่การลงทุนเพื่อการเติบโตสร้าง top line ที่เติบโตขึ้นเนี่ย ไปตามแผนตลอด นะครับก็อันนี้ผมจะบอกว่าเป็นผู้บริหารที่มีความ hyperactive แล้วกัน เขาอาจจะไม่จำเป็นจะต้องพูดเยอะอาจจะเป็นคนพูดน้อยก็ได้แต่ให้เราดู action ของเขาให้เราดูว่าเขาอ่ะมีการตั้งเป้าการเติบโตยังไง นะครับ คือไม่ต้องถึงขั้นมาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวปีหน้าจะโต100อะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะบอกว่าทำไมเขาจะเติบโต นะครับผู้บริหารที่อันตรายที่สุดคือผู้บริหารที่ให้เป้าอย่างเดียว แต่ไม่บอกว่าแล้วมันจะเติบโตได้ยังไง ไม่มีสาเหตุอ่ะ สมมติเรามุดมีคนบอกว่าเติบโต 30%อย่างเงี้ยเราก็จะไปถามเขาว่าเอ๊ะแล้วสาเหตุที่คุณเติบโต 30%เนี่ยคุณเติบโตมาได้ยังไงครับ มันมี driver กี่ตัวหรอ มันจะเติบโตมาจากอะไรอย่างเงี้ยสมมติผมถามว่า 30%อย่างเงี้ยผมอาจจะถามว่าอ๋อ 30%เนี่ยมันมาจากการขยายสาขาใหม่กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะครับ แล้วก็เป็น same store sale growth ที่โตขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ same store sale growth เนี่ยมันมีการเติบโตจากการขึ้นราคา หรือว่ามีการเติบโตจากจำนวนลูกค้าในโซนนั้นที่มากขึ้นเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะพอทำให้เราสามารถที่จะเห็นภาพได้ว่า แล้วเราจะไปหา metric หรือว่า leading indicator ที่ไหนเพื่อที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่า เออ เดี๋ยวเราจะรู้แล้วล่ะ ว่ารายได้มันจะโต นะครับ คือเราต้องรู้สาเหตุก่อนว่ามันจะโตเพราะอะไรไงเราถึงจะโฟกัสได้ถูกจุดว่า แล้วประเด็นที่เราต้องโฟกัสมันอยู่ตรงไหน นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่5นะ วิธีที่ 6 เหตุการณ์ one time ที่แย่มาก เกิดโควิดคงเกิดโควิดที10รอบอะคงไม่ใช่อ่ะ นะครับ อย่างเงี้ยอาจจะมีอะไรที่แบบตลาดมันแบบจากแย่มากไปดีมากเนี่ยคนไม่ซื้อไปคนซื้อเยอะ มีเกิดการของขาดตลาดของล้นตลาดของลดสต็อก มีการปิดการเดินเรือเดี๋ยวเปิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยปิดโรงงานไอ้นั่นโรงงานระเบิด ต้องนั่งสร้างใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดเป็นเหตุการณ์ one time ที่แบบมันแย่มากจริงๆ แล้วสุดท้ายมันสามารถกลับมาได้ อิชิตันตอนโดนน้ำท่วมอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างเนาะ เนี่ยการโละสต็อกการ์ดจอของ NVIDIA เมื่อประมาณปีที่แล้วนี่เองนะครับเขาโละสต็อกก็เพราะว่ามันขายไม่ได้ไงเนี่ยถ้าเกิดเป็นบริษัทไทยอ่ะอาจจะไม่ได้มีการโละสต็อกนะเขา ก็ค่อยๆขายครับ แต่ต่างประเทศอ่ะคือถ้าเกิดเขารู้ว่าเขาพลาดอ่ะเขาจะแก้ทันที แล้วจะแก้แบบให้จบภายใน1-2ไตรมาสอ่ะคือจบเลย มันจะไม่มีการยืดเยื้อ นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมแบบต้องให้เครดิตบริษัทต่างประเทศเขานะ มันก็จะแบบโดนทีโดนแรงแต่จบเร็ว แล้วก็สุดท้ายมันก็จะกลับมาโตได้ นะครับ แล้วก็สุดท้ายไม่รู้ว่าจะกลับมาโตได้เปล่า แต่ว่ารู้ว่ามันแย่มานานมาก ราคามันถูก เดี๋ยวก็น่าจะกลับไปโตได้เอง ถ้ามันเป็นบริษัทที่ดี นะครับ ก็มีอย่างนี้เหมือนกันที่แบบว่า แต่ส่วนใหญ่ผมจะให้เป็นอันสุดท้ายนะ ถ้าเกิดคุณรู้ metric รู้อะไรอย่างอื่นเนี่ย ผมจะหาแบบว่าเรียกว่าต้องหา trigger ให้ชัดก่อน แต่ถ้า trigger ไม่ชัดก็สามารถเนี่ยรอได้ แล้วเดี๋ยวสถานการณ์มันก็จะคล้ายๆดีขึ้นเองอย่างตอนเนี้ยสถานการณ์ตรงนี้ก็จะมีอย่าง Udemy อย่างเงี้ยก็น่าจะกลับไปโตได้ละ นะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยว Enterprise น่าจะมีการ spend มากขึ้นนะ หรือถ้าอย่างเป็นหุ้นไทยอย่างก่อนนึกก่อน แย่มานานราคาถูกกลับไปโตได้ ผมว่าเผลอๆ Health Lead อาจจะทำได้นะ แต่ valuation เขายังสูงอยู่นะ ก็ไม่ได้ถูกนะ แต่ผมว่าเขาน่าจะสามารถกลับไปโตได้ นะครับ อย่างเงี้ยอ่ะถัดมาอาจจะมีการปรับเป้าลงมาก่อนหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ปรับสัก2-3ไตรมาสเนี่ย สังเกตดูนะครับ เวลานักวิเคราะห์ปรับเป้ามันจะเป็นขั้นบันได ปรับงี้ปึ๊บปึ๊บทุกครั้งที่ปรับเป้าขึ้นอ่ะหุ้นขึ้นตลอดถ้ามีการปรับเป้าแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มไม่ปรับอ่ะ นั่นแหละเดี๋ยวจะเริ่มเห็นอย่างนี้ ปรับเป้าลงแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันไม่ค่อยลงอ่ะ เดี๋ยวพอการเติบโตมาบริษัทที่เราใช้เนี่ยมันดีจริงๆอ่ะ มันดีจริงๆมันอยู่ใน megatrend อยู่ในเนี่ยที่บอกเนี่ยนะเดี๋ยวกลับมาโตเอง นะครับ โดยที่ปัจจัยตัวเนี้ยผมก็จะดูไปตั้งแต่ว่าเรียงไปเลยปัจจัยระยะสั้น 6-12 เดือนไประยะกลาง 12-24 เดือนแล้วก็ระยะยาว 24 เดือนขึ้นไป นะครับ เนาะก็จะเนี่ยจับมาเรียงกันว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้าง